สมเด็จพระพุฒาจารย์โตหรือหลวงพ่อโตเป็นพระมหาเถระที่ขึ้นชื่อในด้านเมตตาเป็นที่พึ่งพาของผู้ทุกข์ยาก ใครมีปัญหาไม่รู้จะแก้อย่างไรก็มักนึกถึงหลวงพ่อโต สวัสดีครับพบกับผมหมวดนิพนธ์ครับวันนี้กระผมขอนำเสนอเรื่องราวทางธรรมะ คราวหนึ่งพระเทศแห่งวัดชนะสงครามมีเรื่องผิดใจกับพระครูอุดมชาญผู้เป็นเจ้าอาวาส รู้สึกรุ่มร้อนใจจนอยู่วัดไม่ได้จึงพายเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยหวังว่าจะหนีร้อนมาพึ่งเย็น เมื่อพบหลวงพ่อโตพระเทศก็แนะนำตัวและแจ้งความประสงค์ว่า เกล้ากระหม่อมมีเรื่องไม่สบายใจพยายามระงับด้วยความรุ่มร้อนในใจก็ไม่สำเร็จจนร้อนถึงผ้าเหลืองจึงขอความกรุณาจากใต้เท้าขอพักที่วัดระฆังสักระยะหนึ่ง สมเด็จพุทธจารย์โตได้ฟังเพียงเท่านี้หลวงพ่อก็พูดขึ้นมาว่า อยากสบายก็ให้ทำตัวเหมือนหมาสิจ๊ะ พระเทศงงงันนั่งอึ้งอยู่นานเพราะไม่เข้าใจคำพูดของหลวงพ่อ หลวงพ่อจึงถามว่าท่านทะเลาะกับพระครูอุดมชาญมาใช่ไหม พระเทศฟังแล้วก็สะดุ้งอดสงสัยไม่ได้ว่าหลวงพ่อรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรทั้งๆที่ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง หลวงพ่อก็ขยายความว่าเข้าใจไหมจ๊ะธรรมดาหมาเมื่อเกิดกัดกันขึ้นแล้ว ถ้าตัวหนึ่งทำแพ้และนอนหงายเสียปล่อยให้เจ้าตัวชนะค่อมอยู่ให้มันคำรามทำอำนาจเสียก็หมดเรื่อง พระเทศฟังแล้วก็เข้าใจจึงเปลี่ยนใจไม่ขออยู่วัดระฆังพายเรือกลับวัดชนะสงครามนับแต่วันนั้นทำตามที่หลวงพ่อแนะนำคือยอมเจ้าวาดท่านจะว่าอะไรก็ไม่โต้เถียงไม่นานความขัดแย้งก็ยุติพระเทศอยู่วัดชนะสงครามได้อย่างมีความสุข หลวงพ่อโตไม่ได้มีเมตตาเท่านั้นท่านยังเปี่ยมด้วยสติปัญญาจึงรู้ว่าความขัดแย้งนั้นมิอาจระงับได้หากต่างฝ่ายแข็งเข้าหากันยิ่งฝ่ายหนึ่งเป็นผู้น้อยด้วยแล้วก็ยากที่จะลงเอยด้วยดีท่านจึงแนะนำให้พระเทศยอมอ่อนน้อมซึ่งช่วยให้อีกฝ่ายลดความแข็งก้าวทำให้มีอคติกันน้อยลงสามารถเปิดใจรับฟังกันได้มากขึ้น ที่จริงอย่าว่าแต่ผู้น้อยกับผู้ใหญ่เลยแม้เพื่อนกับเพื่อนสามีกับภรรยาหากมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันยากที่จะคลี่คลายได้ด้วยการเอาผิดหรือเอาถูก หรือใช้เหตุผลยืนยันความถูกต้องของตน เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเปิดใจกันต่อเมื่อลดอคติลดความเป็นปรปักษ์ต่อกันด้วยการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมโอนอ่อน การรับฟังเหตุผลของกันและกันจึงเกิดขึ้นได้และสามารถระงับความขัดแย้งได้ในที่สุด ขอบคุณที่ติดตามรับฟังขอบคุณครับ